ข่าวรถข่าวรถชนใช่ไหม ผมพูดให้ฟัง
พี่หนูขอนะ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนไหนรถชน
สามเดือนที่แล้ว
สามเดือนที่แล้ว
ตอนแม่มัด
งานไม่มัด
ใช่ไหม
ใช่ งานไม่มัด
ห้าบอก
ใช่ คือวันนั้นอ่ะ ไปคอนเสิร์ตมาคอนเสิร์ตวงใหญ่ที่วัดดอนใหญ่ เสร็จจากคอนเสิร์ต วันนั้นในรถตู้มี บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขับโดยนัตตี้นัตตี้เป็นคนขับ แล้วก็มีเพื่อนที่เป็นตำรวจอยู่ด้วยกันในรถ แล้วก็มีแม่แซมมี่นั่งอยู่ข้างหน้ามีมาเดี่ยว
แม่แซมนั่งข้างคนขับ
แม่แซมนั่งอยู่ข้างหน้า แล้วก็
พี่คะ
มีแค่นี้แหละใช่ไหมวะครบไหม บอสบิ๊กมาเดี่ยวแซมมี่นัตตี้เป็นคนขับขับรถ แล้วก็เพื่อนเขาจะเป็นตำรวจมันมันไปเที่ยวเอ่ออยู่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ได้เป็นตำรวจอยู่ในเหตุการณ์ วันนั้นคือ ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆฝนตกปรอยๆช่วงนั้นฝนมันลิน ก็ เราก็เดินทางกลับปกติเราจะมุ่งหน้ากลับรังสิต เราจะมุ่งหน้าหาเราเรามุ่งหน้ากลับรังสิต ร้านเด็กยังไม่รอดสู
แต่แม่แต่ยังตกใจเลย
ทีนี้เรามุ่งหน้ากลับกับฟิวเจอร์เส้นฟิวเจอร์เส้นคลองหลวง ตอนเกิดเหตุการณ์นะอันนี้อันนี้พูดให้ฟังนะเหตุการณ์แบบนี้ ก็เล่นโทรศัพท์กันปกติแล้วเราเราขับรถตู้อยู่โดยแก๊งรถโดยอันนี้อันนี้ไม่ได้บอกใครเป็นอะไรนะไม่ได้บอกว่าไม่ได้บอกใครเป็นเด็กแว้นไม่แว้นนะอันนี้ไม่ได้ระบุใครแต่ว่า เหตุการณ์ตอนนั้นคือเรารถตู้อยู่ตรงกลาง รถมอเตอร์ไซค์เด็กน้อยอายุสิบห้าสิบหกแข่งกันมาแบบบึ้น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 อ้อมกันแบบอันนี้อันนี้ไม่ได้บอกว่าใครนะไม่ได้ระบุว่าใคร แต่ในเหตุการณ์มันเป็นแบบนั้นแวดล้อมตรงนั้นเป็นแบบนั้นเราไม่ได้ระบุว่าเออใครเป็นต้องย้ำก่อนนะจ๊ะว่าเราไปใส่ร้ายคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ มึงจะเคยเห็นไหมขี่มอเตอร์ไซค์แข่งกันปะแข่งกันแบบซ้ายกับมีขวากับมีหลังกับมีหน้ากับมีจักไผเป็นไผโบลู และรถเรามีกล้องวงจรเออรถเรามีกล้องวงจร ตอนนั้นกำลังกำลังขับไปอยู่แล้วเงียบชัดอ่า มีมีมันมันมันแข่งแล้วมันมันมันพากันเมดครับไงขั้นขั้นขั้นอุบัติเหตุที่ชนกรมูลนั่น เหตุการณ์ซ้ำๆเกิดขึ้นเยอะมากตอนนั้นมันตุ้มตั้มตุ้มตั้มกัน แม้กระทั่งตอนที่เราเอ่อเกิดเหตุการณ์น่ะก็จะมีรถมาชนกันอีกในเหตุการณ์เพราะเรามีไลฟ์สดด้วยเรามีไลฟ์สด บันเนียน อันนี้พูดให้ฟังเนาะเริ่มปุ๊บพอขี่ขี่ไป พอเหตุการณ์ไม่ดีแล้วเราก็เลยบอกว่าอุ้ย
อันนี้คือเหตุการณ์ก่อนไลฟ์สดที่บอสพูด
ใช่เหตุการณ์ก่อนไลฟ์สดเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุการณ์ ก็เลยวิ่งเข้ามาผมพ่ออย่างไร
เออไม่เป็นไรพอแล้ว
ก่อนเกิดเหตุการณ์ มอไซค์รอบข้างรอบแอวน่ะ เต็มไปหมดย้ำว่าเป็นมอไซค์ของเยาวชนทั้งหมด มองไปอายุไม่ถึงสิบแปดสักคนสิบห้าสิบหก
เขาหมอดเขาขับ
เอออุ้ยเห็นไหมอุ้ย อย่างนี้ไม่ได้นะ อย่าไปใกล้ ให้เข้าไปเลย พยานน่ากลัวอย่ามาใกล้ปิดไปใกล้มันเด้อสู พูดไม่ขาดคำ อันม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 ัน เพโจเพอัน อัน ตำรวจโจกันเลยว่าอย่าไปใกล้มันเด้อครับเพราะว่าโจรเขาเป็นตำรวจเขาทำงานจากนั้นเขาเป็นประจำเนาะ
เราแวะนะ
อย่าไปใกล้มันเด้อ อย่าไปใกล้มันเด้อเออ เดี๋ยวแกเขาก็มีข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าหลังเต็มไปหมด แล้วเราใส่ประตู ประตูเปิดไม่มาดี เสียออกมา ให้เปิดที่เจ้าของร้าน ทีเนี้ย รถจอดปุ๊บ ไม่จอดเดี๋ยวก่อนจอด
สามบาท
รถขี่ไปบูด ข้างหน้าชนปั้งเฮ้ยชนแล้วระวังระวังระวังข้างหน้าชนกันแล้ว คือ คือมอไซค์น่ะคันคันแรกน่ะเดือดแก๊งเดือดแก๊งเขานั่นแหละ คันแรกน่ะขี่ขี่ไปแบบ อยู่เลนขวามือสุดแล้วมันชนปั้งแล้วมันมันมากองหน้ารถฉันบากันมันบากันมันปังกัน บากันหน่อยนะ ปั้งปุ๊บนางก็กระเด็นมันอยู่หน้ารถแล้วเรารถเรารถเราก็เลยชะลออันนี้พูดตามสัญญาจริงเราชะลอเพราะเรากลัวเราเหยียบน้องเขาเพราะว่าเธอแข่งกันมาปุ๊บเธอมา มันอีหยังอี มา นี่แม่มา มาสามความแบบรถชาวบ้านหน่อยเขาเราเป็นคนเราไม่ได้รับความเดือดร้อนไหมเราเป็นคนได้รับความเดือดร้อนไหม
แต่ว่าแต่ว่าคันแรกยังไม่ได้สัมผัสรถเราเลยนะไม่ได้สัมผัสคันแรกเลย
ไม่เลย คนเหตุการณ์เยอะมากมาแล้วน่ะพวกอันรอพอแล้วข้ามมาดูเยอะอยู่อุ้ยมันแข่งกันมันแข่งกันตลอดผู้ใหญ่บ้านพี่แรกตัวนี้จริงนะ อ่าขี่ไปแล้วปั้งนั้นแล้วแล้วทีเนี้ยเราเราชะลอแล้วเราตีฉุกเฉินปุ๊บบับปุ๊บบับปุ๊บบับชะลอ
คันไหนนะ
พอชะลอปุ๊บ มีหนึ่งคัน ปั้งมาข้างหลังเรา มาข้างล้อล้อซ้าย ล้อซ้ายคือรถรถเรารถเรามีสี่ล้อเนาะหน้าหลังเงี้ยใช่ไหมซ้ายมือนี่อันนี้เราคนขับซ้ายมือล้อนี่ ปั้งมองหัน
ถามเยแซ่
สามเมแซม ประตูเปิดไปได้ไหม
เอาประตูเปิดได้แต่กระจกหาย
เออกระจกหลุดออกไปน้องเขาก็เลยกิ่งไปอยู่พื้นหัวไปฟาดอย่างบุ
เอ่อ
น้องเขาที่
ราวขอบถนน
เออเขาเรียกว่าอะไรคนนั้นน่ะ แต่ตอนที่ว่าชนอ่ะนางลุกขึ้นมาเฉยนะนางลุกขึ้นมาเดินมาอะไรพูดผมจะกลับบ้านผมจะกลับบ้านนานๆนี่กลับไม่ได้ต้องไปหาหมอเออกลับไปได้ ตำรวจกระด้าห้องด้าตำรวจกับโมโหบ้านมิตรไปบ้านใครไม่เกี่ยวข้องออกไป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 สินะแล้ววัยรุ่นเยอะมากมันปฏิเสธไม่ได้ว่าบรรยากาศมันเป็นการแข่งขัน คนปกติจะขับมอเตอร์ไซค์อะไรเป็นมดแดงแบบเป็นขวยเป็นขวยอยู่
แต่แต่เราเราไม่ใส่หมวกนะแต่
เออแล้ว คนที่น่าเห็นใจคือใครนัตตี้นัตตี้คนขับฉันไปคนขับดินัตตี้คนขับฉันปลอบใจนางตั้งหลายเดือน ที่ มีอุบัติเหตุแล้วมีคนเสียชีวิตแต่ไม่ได้เกิดจากเราถ้าใช้คำว่าประมาทร่วมก็แล้วแต่ท่านท่านจะตัดสินทางศาล
พูดออกมาได้พูดได้ไหมห้องไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรน้องซิเกเดบอกถ้ามาพูดว่าเสียงที่น้องซิเกเด นั่นแหละเราก็เลยเราก็เลย อาจจบเหตุการณ์ไม่จบ วันนั้นคือ ประมาณนี้บรรยากาศประมาณนี้แล้วพอพอชนเสร็จปุ๊บ สามคันแหมชนอย่างนั้นแหม มันเกิดอะไรขึ้นกับกับวันนั้นเพราะว่าถ้าเป็นอุบัติเหตุระหว่างคนต่อคนเนี่ยมันก็แค่สองคนแต่อันนี้น่ะชนจากข้างหลังปึ้ง
ข้างหลัง
ข้างหลังก็ชนปังข้างหน้าก็ชนปังมันกองหน้าเฮาแล้วก็มาตำเฮาปัง เอ้ารถเขาเสียคอยไม่ได้ใช้รถแบบพี่น้องสามเดือน คิดว่าคอยบอกแค่บอกเรื่องนี้เพราะว่าคอยคิดว่ามันไม่ใช่ไม่เป็นเรื่องต้องต้องบอกอย่างเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องของ ตำรวจตำรวจคดีผู้พิพากษาตัดสิน นัดตีกับไปงานศพไปงานอย่างงานศพก็ไปปกตินะ
เอ่อคือเราจอดเราจอดรถไว้ตรงที่เกิดเหตุเนาะไม่ขยับเขยื้อนเลย
ไม่ขยับเลย
จนตำรวจมา ตำรวจถึงมาถึงมาเอาเอาตัวน้องเอารถน้องอะไรต่างๆที่ที่เกิดคือเกิดเหตุวันนั้นมันมอไซค์ประมาณสามถึงสี่คันที่ล้มแล้วก็มีรถยนต์ที่มอไซค์ไปชนอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันมีหลายอย่าง
เพราะ ตอนชนสินะเราไปโรงพักปุ๊บไปไหม
ไปทันทีเลย
แล้วนัตตี้ก็ไปเยี่ยมไม่ใช่หรอได้ไปไหมได้ไปได้ไปหาหมอได้ไปหาไหม
ไม่ไม่อยู่อันนี้ก่อนเพราะว่านัตตี้เป็นคนช่วยช่วยปั๊มหัวใจอีกอีกเคสหนึ่งเคสที่อยู่หน้ารถเรา
ไม่เป็นไรลูก
แต่พอพอไปโรงพักก็เป็นกระบวนการทางกฎหมายเนาะเพื่อให้เอารถไปเพื่อกับยึดรถที่เกิดเหตุเป็นมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ใช่ คือจริงๆแล้ว มันเป็นแบบนี้ เรามาของเรา แต่เราชะลอไหมเราชะลอเพราะว่ามันมีคนกองอยู่ถ้าเราไม่ชะลอน่ะเท่ากับเราจะต้อง
เหยียบ
เหยียบของน้องที่ว่านั้นน่ะแต่น้องที่ว่าน้องที่ตามก่อนเพื่อนน่ะว่าเป็นอย่างน้องว่าเป็นอย่างแต่ว่ามันมีหมดสามตำ
ใช่
ตามข้างหลังปึ้งตามข้างหน้าปึ้งแล้วน้องอันนี้ก็มาปึ้ง
แต่แต่คนที่คนที่มาสัมเออคนที่สัมผัสกับเรามีแค่หนึ่งคนหนึ่งคันนะแต่แต่เขาสัมผัสกันเองอะไรใช่
แต่เราอยู่ตรงกลางไหม แต่เรา เราไม่เห็นหน้าน้องเขาเลยซ้ำเพราะ มันมาหลายเคสมากเพราะไม่ได้เห็นหน้าน้องที่เขาที่ที่เขาประสบอุบัติเหตุไม่ได้เห็นหน้าน้องเขาเลยเพราะว่า
เพื่อนเขาลุมปุ๊บ
เพื่อนเขาก็มาลุมทุกคนมาจับมอไซค์มาแกะมอไซค์พยายามจับมอไซค์มาไปนี่หยุดอย่าจับเขาบอกอย่าจับอย่าจับอย่าขยับนะน้องเขาก็จะลุกขึ้นสิกลับตะบานเด็กหน่อยมันต่ำรถมันกระยานไหม มันสิกลับตะบานแต่ว่าเลือดเต็มหัวไอ้เบิร์ด เพราะว่ามอไซค์หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกกับบอไซค์อายุกันหน่อยขับรถกับเร็ว
ใช่
เขากับว่าไม่อุบัติเหตุแต่ว่า คันที่บอกว่า ผิดหรือถูกก็เลยตอนแรกไม่ไม่ได้ไปแย้งอะไรกันเพราะก็ให้ศาลท่านตัดสินให้นาตี้ไปขึ้นศาลเลยเพราะนาตี้เป็นคนขับรถของฉันฉันก็แค่เป็นเจ้านายนาตี้เป็นพนักงานของฉัน
ก็ดูแลนัตตี้ตาม
เจ้าอยากเรียกร้องอยากจะกับคุยเออดูแลนาตี้เยียวยาจิตใจเยียวยา support นั่นนี่นู่นเพราะว่าเป็นห่วงนางกลัวนาง
ฉันเครียดอะไรเงี้ย
ตกใจอืม ตอนแรกเรียกมาอ่าก็เรียกมาก็ก็นาตี้มันก็อายุมันก็แค่เออไม่พูดดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวนะไม่ไม่ไม่หมายหมายถึงว่าตอนแรกอ่ะพูดง่ายๆน้องสาหัสยังไม่ได้เสีย
ตลกมาก ใช่
ตำรวจทำอะไรไม่ได้เพราะว่าต้องรอให้น้อง สีสีหลอดบอคือบอหลอดนะตอนนั้นเนาะจะจะมาให้การได้ไหมต้องรอน้องแบบไหนอันนี้ก็คือรอไปเรื่อยๆพอรอสักพักนึงแล้วก็มีการติดต่อมาว่าน้องเสียแล้วโอเคก็คุยกับญาติน้อง ฉันเป็นคนคุยกับญาติหน่อยว่า อ่า มียังไงบ้างคะต้องช่วยเหลือยังไงบ้างคะเดี๋ยวจะให้ไปคุยกับตำรวจดีไหมเดี๋ยวเรานัดกันไปคุยที่โรงพักดีกว่าเนาะก็ให้นัตตี้ไป นัตตี้ดำเนินการทุกอย่างทุกรอบไม่เคยปฏิเสธ
การถูกเข้าไป
ใช่คือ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 อันอันนี้มาเดี่ยวเองอ่ะบอกเคยบอกนัตตี้ว่านัตตี้ไปงานศพน่ะสิคืออยู่บอยันยันเพิ่นเขียดเพิ่นผมเพิ่นมูเขาสิ
มันแบบไป
แมนมูเขาสิว่าเฮาบอมูเขาสิเขียดผมเธอบอนัตตี้ฉันเป็นห่วงเธอเดอันนั้นนี่นัตตี้บอกว่าบอผมสิไปนัตตี้ก็ไปด้วยตัวเอง แต่แต่
นี่แหละความจริง
เยียวยาหนึ่งหมื่นบาทคือในเอาพูดง่ายๆคืออันนี้ไม่เดี๋ยวพูดคนเดียวนะในฐานะมนุษยธรรมแต่ถ้าถามว่าคดีจบหรือยังยังเราก็เลยไม่รู้ว่าในอนาคตหรือคดีจบอะจ่ายอะไรอีกไหมก็เลยให้ช่วยเหลือไปก่อนเนาะแบบเออกับเลสตนเพื่อนลาเพื่อนกับจังมีบ่มีกับบรูแต่ว่าโอเคเฮาเฮากับเฮากับพ่อมีซัมนี่แค่นี้ที่เรามีอะไรที่นัตตี้มีอะไรเงี้ยก็ให้เพื่อนไป
ยัง ก็ได้ว่า ด้วยหน้าที่การงานด้วยหน้าที่งานของนัตตี้ก็เท่านี้ แล้วเหตุการณ์มัน เขาเกี่ยวเองไม่ก็ไม่สามารถบอกว่าใครผิด
ยังยังไม่มีใครตัดสินตอนนี้
ไม่มีใครตัดสินเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในคดีความอยู่อยู่ในคดีความอยู่ซึ่งฝ่ายได้บอกว่านาตี้พนักงานเด้อเออ เอาตามผู้พิพากษาท่านเห็นเลยตำรวจตำราเพิ่นตัดสินเลยเขาพยานยังเพราะว่าเขามาด้วยความบริสุทธิ์ใจเขาเขาเขานี่เสียหายได้ซ้ำรถเขากับบริษัทสามเดือนเขาบริษัทรถ
รถรถที่จอดไว้ไม่ได้จอดไว้ที่บ้านกรุงเทพนะคะ
จอดตากแดดสามเดือน
จอดไว้ที่โรงพัก เราเพิ่งไปทำเรื่องเอาออกมาเนาะว่า
ใช่อาทิตย์ก่อนนี่เอง
ใช่อันนี้เพราะว่าต้องถามตำรวจก่อนว่าเก็บหลักฐานครบหรือยังคือจอดรถตู้ตู้ขาวอ่ะไว้สามประมาณสามเดือนถามแล้วถามอีกว่าเอาออกมาได้ไปครับเพื่อนก็บอกว่าถ้าได้เอาออกมาเพื่อนถ้าได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่รอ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 จนเพื่อนให้คำยืนยันว่าเอาออกมาได้เอามาซ่อมได้กันจังเอามา ทิ้งไว้นานมากจนจนบอสซื้อคันดำจนเราไปไหนต่อไหนมากมายแล้ว
ฉันเลยซื้อรถคันใหม่เห็นไหม
อืม
รถคันใหม่ซื้อออกมารถคันนี้เกิดอุบัติเหตุนี่ตำรวจ
ล็อกไว้
ขอยาวตำรวจตรวจตรวจเลยเจ้าเบิ้งเลยมาสีมอไซค์นี่แฮนด์มอไซค์นี่มันมาขูดเนี่ยของคันนี้ ว่าสิพากัน โอ้ยไม่อยากบอกครับเคสอื่นนะไม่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 ได้พูดถึงเคสของที่น้องชนอันนี้พูดถึงเคสอื่นที่อยู่ตามวันนั้นน่ะไม่รู้เขาชื่ออะไรไม่ได้ชื่อเขาไม่รู้จักชื่อเขาไม่รู้จักเขาด้วยรู้แต่ว่า เพื่อนตามกันแล้วกลัวความผิดมอไซค์อย่างนี้พากันมอไซค์ไปเสี่ยง
สลับคัน
ไม่บอกครับบ่ล่ะกูบอกว่า
มี แต่แต่มันมีหลายเคสนะ
เอามอไซค์ไปแต่ไม่ได้แต่ไม่ได้หมายถึงว่าอันนี้ไม่ได้หมายถึงใครนะไม่ได้หมายถึงน้องคนที่ชนนะน้องที่เขาเสียชีวิตนะน้องที่
เออเพราะมันมีหลายเคสมันมีหลายเคส
น้องที่เขาไปแล้วอ่ะสบายแล้วอ่ะไม่ได้พูดถึงน้องพูดถึงอีกเคสหนึ่งที่มันชนอยู่หน้าเราก่อน พากันเอามอไซค์ไปเสี่ยง
อืม
พอมอไซค์แตงหลับผิดกฎหมายให้กูบอกบ่
ใช่ใช่
อืม
อันนี้มีจริง
ผิดตั้งแต่บัตรขับขี่ผมอยู่แล้วมาตำกูอีกยากอีกให้กูคักซะ มาว่าเขาเรียกร้องนะนี่ให้กูเสียหายมา
ๆอันนี้เป็นมุมเรา
หมายถึง
บางคนก็บอกว่า
กูกระสุนนะเว้ยยังเถื่อ
บอสทำไมไม่เยียวยาบอสทำไมไม่อะไรนะเป็นคนขับเป็นคนขับอะไรอย่างเงี้ย
คือประโยชน์ใหญ่ฉันแน่นฉันห่างสามเดือนคุณ
แต่ฉันก็ว่าเยอะแต่แต่ข่าวอันนี้โมโหแทนเนาะข่าวลงเกินไปว่าไม่เยียวยานะ
มันมันพาดหัวข่าวแย่
เพราะว่าไม่เยียวยาแต่ให้หมื่นหนึ่งมันแปลว่าอะไรแล้วไม่เยียวยานี่คือคดีมันยังไม่จบค่ะ ทาง
เขายังไม่ตัดสินด้วยซ้ำ
ถูกแล้วผู้ปกครองผู้ปกครองน้องกับนัตตี้กับฝ่ายเรา
คนขับ
คุยกันตลอดมีเบอร์กันติดต่อกันได้ตลอดไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบ
ไม่ก็เพิ่ง
ไม่ได้หนีอะไรเลย
ใช่ฉันงงว่านัตตี้คนขับรถไฟพี่น้องขับคุยกันกับเขาได้ว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเคยเห็นเขาโทรหากันบ่หรือกับผู้ใด
ใช่โทรโทรแล้วก็ไปเจอกันที่โรงพักแล้วก็ไป
ก็ไม่ได้ขาดการติดต่อกันแล้วอยู่ดีไปโผล่ออกทีวีว่าอะไรนี่คุณต้องการอะไร
คุยกันตลอด มีเบอร์ด้วย ตอนตอนแรกที่โทรมาไม่ใช่แม่ด้วยเป็นเป็นญาติด้วยที่โทรมาขอขอเบอร์หรือสอบถามเหตุการณ์นะเป็นญาติด้วยซ้ำไม่ใช่แม่ตอนแรกนะคะเพราะเดี๋ยวเป็นคนรับ
คือเรื่องอุบัติเหตุนะเราเข้าใจอยู่ว่าการขับรถมันเป็นเรื่องอุบัติเหตุแต่มองดีๆ อืมจะจะเป็นลูกฉันเป็นคนดีไรคักไรเขาบอกเขาบอกความเขาเป็นวัยรุ่นเท่านั้นนี่ ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ตามถูกให้กฎหมายว่ากันเลยถามว่าวันนี้ผมไปออกรายการของกระแสมันไม่จบเหมือนเดิมเพราะมันอยู่ที่ศาลตัดสิน
ยังไม่ตัดสิน
รายการของกระแสไม่สามารถตัดสินให้ผมไอ้ให้คนขับรถผมผิดไม่ได้อยู่ที่ตำรวจอยู่ที่เจ้าหน้าที่สืบสวนกลาง อ่าผู้พิพากษาหลักฐานเพียงพออยู่ที่นู่นครับไปคุยกันในศาลเลยพวกคุณไปคุยกันเลยคุณจะมาเรียกร้องฉันเรียกร้องเรื่องอะไรก่อนอันดับแรกฉันเป็นเจ้านายก็จริงแต่ในคดีความฉันไม่ได้เป็นคนขับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทางกฎหมายอยู่แล้ว
ศาล ประกันประกันรถประกันรถยนต์ก็มี
ประกันเราก็ชั้นหนึ่งเขาจ่ายพร้อมจ่ายอยู่แล้ว
แล้วเขาก็ติดต่อเราตลอดเวลาวันนี้แม้กระทั่งวันนี้ที่เขาบอกว่าเขาเห็นข่าว
ประกันเราก็ไม่ยอม
เขาก็เอ้าทำไมข่าวออกอย่างนั้นเขา
ประกันเราก็สิฟ้องเลยบอกไว้ก่อน
ใช่เขาเขาก็รู้สึกว่าเขาเขาพร้อมตลอดนะฝ่ายเรานะพร้อมตลอดพูดแค่นี้ดีกว่าเออฝ่ายเราอะพร้อมทุกเวลาพร้อมตลอดเลยนัตตี้ไปเลยมีอะไรนัตตี้ไปเลย
เขาเสียหายเนาะ ตลกมากเลย
แต่มันมันขึ้นอยู่กับหลายฝ่ายค่ะพูดอย่างนี้เลยมันขึ้นอยู่กับฝ่ายหลายฝ่ายแต่ฝ่ายเราอะพร้อมตลอด
เราพร้อม เขาอยากเข้าไปเจอเขาก็เขาก็ไปได้